ทำนายฝัน ฝันว่าฟันหลุด ฟันหัก ฟันแตก จะเสียของรักจริงหรือไม่ คนไทยจำนวนไม่น้อย เชื่อว่าการนอนฝันในเวลากลางคืน สามารถทำนายทักเพื่อบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เรามารวบรวมคำทำนายฝันฟันหลุดฟันหักว่ามีความหมายอย่างไรนะคะ ฝันว่าฟันหลุดให้ระวังเรื่องการพลัดพราก ระวังเสียทรัพย์ ปัญหาความขัดแย้งกับคนรอบข้าง คนในครอบครัว ญาติผู้ใหญ่ หรือคนรู้จัก จะมีปัญหาด้านสุขภาพ เจ็บป่วย ไปจนถึงเสียชีวิต หากฟันซี่บนหลุดมักเกี่ยวข้องกับฝ่ายบิดา หากฟันซี่ล่างหลุดมักเกี่ยวข้องกับฝ่ายมารดา ฝันว่าฟันหักหลายซี่ ทำนายว่าให้ระวังศัตรู หรือโจรหมายปอง ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางเปลี่ยว หรือการเดินทางกลับมืดค่ำเพียงลำพัง ฝันว่าฟันหลุดหนึ่งซี่ ช่วงนี้ควรประหยัดค่าใช้จ่าย ระวังการโดนนินทาว่าร้าย คนอายุน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้ แต่เรื่องการงานมีข่าวดีได้เลื่อนตำแหน่ง ฝันว่าฟันร่วงเกือบหมดปาก ทำนายว่าใครที่ประกอบธุรกิจมีเกณฑ์จะได้กำไรจากการค้าขายและการลงทุน ฝันว่าฟันแตกหรือฟันร่วง จะเกี่ยวข้องกับการเสียเงินทองทรัพย์สิน และบุคคลอันเป็นที่รัก ควรระมัดระวังดูแลเอาใจใส่ผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษ เลขเด็ดเสี่ยงโชคนะคะ 53 73 85 853 702 โชคดีทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ